สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ในช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะครับเนาะ แอดก็นะเปียกฝนก็ไม่สบายนะครับ <laughs> ก็เลยเงียบไปวันสองวันนี้นะครับ ก็ยังไงเพื่อน FC ก็ดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับ วันนี้มาตามคุณแม่เสมอเนาะ ก็หลังจากมีอยู่ครั้งหนึ่งฝันแกฝันแบบนี้แหละแอดคิดว่าไม่ออก แต่สุดท้ายออกเฉยเลยเนาะ ก็เลยมาตามดูซิเผื่อว่าไม่แน่นะครับ ลงงวดนี้อาจจะออกเหมือนงวดนั้นก็ได้นะครับ ก็ส่วนคุณยายก็กลางรายวันนี้ก็เข้าทุกวันเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุณแม่เสมอฝันว่ายังไงนะครับ สวัสดีครับคุณแม่เสมอ
สวัสดีจ้า
โอ้โห ยังไงเนาะคุณแม่ วันนี้เขาเรียกว่า มหากฐินหน่อย
จ้า
<laughs> หลังจากที่ตั้งแต่ต้นจนมาถึงบัดนี้คุณแม่เมื่อก่อนก็ต้องเดินแจกครุเนาะ
จ้า
<laughs> ทุกวันก็เรียกผ้าป่าออนไลน์เนาะ
จ้า
กฐินออนไลน์เพราะทุกวันไปแจกครุลำบากมากเลยเนาะว่า
จ้า
เขาก็ไม่ค่อยเชื่อถือกันเนาะ ก็อาศัยแรงใจแรงศรัทธาจากเพื่อน FC เนาะ เราก็หาความฝันเพื่อมาเขาเรียกอะไรแบ่งปันนะครับ
จ้า
เป็นสะพานบุญนะครับ เอาละยังไงเนาะคุณแม่เสมอ เคยมีครั้งหนึ่ง
จ้า จ้า
ที่แอดต้องมาลงที่แรกจะไม่ลงนะ
จ้า
เพราะว่าแต่มีครั้งหนึ่งที่เราไม่ลงแล้วมันออกอะ่ะ
จ้า
พอคุณแม่เสมอฝันกลางวันด้วยช่วงนั้นอะ่ะ
จ้ากลางวันนอนกลางวัน
แอดว่าไม่ลง
เลยฝันได้เลขนานแล้วเนาะจำไม่ได้
นานแล้วก็แอดคิดว่าไม่ลงแต่สุดท้ายมันออกไง
มันออก
แต่เรากลัวว่ากลัวเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนงวดนั้น
จ้า
ก็เลยว่าเอ๊ะ ลงดีกว่า
เอองวดนี้
อย่างน้อยก็เป็นแนวทางให้เพื่อน FC เนาะ
จ้า
เอาล่ะคุณแม่เสมอเล่าเลยครับความฝันเป็นไปมายังไงครับ
จ้า นอนฝันจนถึงนอนฝันตากผ้าซิ้นน่ะตากเลย
ผ้าไหม
ลุงนั้นน่ะตานั้นน่ะจูงควาย เดินมา อุ้ยหลานทำไมทำไอ้อย่างนี้น่ะ เออนี่แหละทำตากผ้าแล้วก็อุ้ยหลาน
ผ้าอะไรผ้าอะไร
ผ้าซินน่ะ
ผ้าไหมนี่เหรอ
เออผ้าไหม
อ๋อ
ผ้าไหมมัดนะ
อ๋อที่มัดหมี่แล้วไปตาก
ตาก
อ๋อ
เลยกับตาบอกว่าหลาน โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อเลขไป เดี๋ยวไม่ทันเขานะ
อ๋อ
ตาเลขอะไร479
อ๋อ
เลยก็สะดุ้งขึ้นเลยอุ้ยป้าจะ
ตาเขาแต่งตัวยังไงในความฝัน
ตาแต่งตัวใส่เสื้อยืด
อ๋อแล้วก็จูงควาย
จ้าจูงควายขาสั้น
ใช่คนในบ้านไหม
สงสัยไม่ใช่นะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็น ไม่รู้ตามาจากไหน
อ๋อเขาบอกให้รีบไปซื้อ
เออให้เรียบไปซื้อเดี๋ยวเขาซื้อหมด
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ทันเขา
อ๋อเหรอ
เลยก็สะดุ้งตื่นมาอุ้ยดูโทรศัพท์6 โมงกว่า
โอ้เช้าเลยเนาะ
เช้า6 โมงเลย
อ๋อ
สะดุ้งอุ้ยทำไม นอนฝันทำไมฉัน ไม่ได้ลุกหุงข้าวแต่เช้าเนาะเคยลุกตี
อ๋อ
5ก็ลุก
จ้ะ
แต่นี่จน
แกก็บอกตัวเลขให้ไปซื้อ
ให้ไปซื้อ
อ๋อ
เลยก็สะดุ้งไม่รู้ว่าได้ไปซื้อหรือ
อ๋อ
ซื้อนะ
ในฝันก็ยังเนาะ
ในฝันเลย
แค่สะดุ้งตื่นก่อน
สะดุ้งตื่นก่อน
แล้วแกพูดยังไงครับบอกให้ไปซื้อนั่นคือเลข
เลขนี้แหละ
เอาย้ำตัวเลขหน่อยคุณแม่เสมอ
แค่นี้ 479
อ๋อ เลขสวยนะ
เออ
อ๋อ
<laughs>
ก็แค่นั้นเนาะ
จ้ะ
และเอาว่าตอนเขาไปเขาเดินแค่เดินผ่านใช่ไหม
เดินผ่าน
อ๋อแค่เดินผ่านแล้วก็บอกหวยให้ไปซื้อแค่นั้นเอง
เออ แค่นั้นเอง
อ๋อ อ่ะก็ถือว่าเป็นเลข เนาะ ก็เพื่อน FC ก็เก็บดูแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าฝันง่ายๆ
ฝันง่ายๆเลย
แต่ถ้ามันจะออกมันก็ออกแหละเนาะ
<laughs>
เอาละครับเพื่อน FC ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เสมอนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับเพื่อน FC นะครับยังร่วมบุญด้วยกันตลอดมานะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าฝันคุณแม่เสมอนะครับ มันจะเป็นเหมือนงวดนั้นหรือเปล่านะครับที่ไม่ได้ลงแล้วมันออกนะครับอันนี้ฝันโอ้เช้าเลยเนาะโอ้เช้าพอดีเลยก็ถือว่า
ค่ะ จ้า
น่าลุ้นทีเดียวนะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่เสมอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า